ชายเกิลหลับอยู่เครื่องทำให้นอนหลับของข้าใช้ได้ผลจริงๆด้วย เรียบร้อยชายเกิลขึ้นไปนอนข้างบนเครื่องสคอร์พอดข้าก่อน ต่อไปก็เหลือแค่บันนี่ อาจารย์บันนี่โอ้ยขอลักพาตัวบันนี่ไปเครื่องสคอร์พอดต่อเลยดีกว่า
Mind&Nat
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้บันนี่กับชายเกิลรวมร่างกันเป็นหนึ่งเรามาดูมุมแปลกกันบ้างดีกว่าบันนี่กับชายเกิลเป็นหนึ่งจะเป็นอย่างไรบาย
<laughs> เป็นยังไงบ้างทุกคน ตอนนี้บันนี่อยู่ในร่างชายเกิลแล้วน่ะ
ใช่แล้ว
โอ้บันนี่
บันนี่งงไปหมดแล้วตอนนี้ ว่าแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยชายเกิล
เห็นว่ามี Trevor Henderson ตัวใหม่หลายตัวเลยแหละ
โอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย
โอ้ นี่มันเป็ดหัวไฟแดงนี่นะ
โอ้ไฟแดง ไฟเหลือง ว้าไฟเขียว้
เขียวไปได
ว้ายมันยิงแสงสีโอ้
เว้ ย
ยชายเกิลกองเลือดกระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ยเครื่องในฉันเองแหละบันนี่ <laughs> ว้ายวิ่งอย่างไวเลยนะ
<laughs> โอ้ยดูมันวิ่งสิ กระโดดหนีกระโดดหนีชายเกิล
เป็ดหัวลำโพงปกติก็โหดอยู่แล้วนะ
โอ้ย ตัวนี้โหดมากเลย
ใช่
โอ้ยโหดมากโอ้ย
อุ้ยบันนี่
อะไรเนี่ยเอามีสองศพ <laughs> โอเค
ฉันมีสองร่าง <laughs> ฉันว่าเราต้องมารีวิวมันแล้วแหละ โหดขนาดนี้น่ะ
ได้เลยนี่เลยเรา make animation เลยครับตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีลักษณะท่าทางทั้งหมดกี่ท่าทาง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17โอ้โหมี 17 ท่าทางด้วยกันแน่งั้นเรามาดูท่าทางแรกกันก่อนไหมท่าแรกคือท่า
โอ้โห
alert ท่า alert ก็คือท่าที่แบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
โอ้ยใช่ มันกำลังแบบเตรียมพร้อมตลอดเวลาเลยน่ะ
ใช่แล้วท่าที่ 2 เรามาดูท่า combo กันดีกว่าครับนั่น
โอ้
combo คือการกวัดมือสองข้าง ถ้า combo 2ล่ะโอ้โหโอ้ยมันรวมเตะด้วยอุ้ยเตะต่อยเตะต่อยเออจะจับปะอ่ะโอ้โหโหดมากชายเกิลนี่
โอ้ ย เออโห
combo 3โอ้โหโอ้ยโอ้ย
อย่างรัวเลยอ่ะโอ้โห
อุ้ยจับโอ้โอ้
ย
ย slam dunk ไปเลยท่า dash อ่ะโอ้ท่า dash ท่าเหาะไปท่า
เฮ้ย
fall คือท่าที่มันตกลงมาจากพื้นที่ในอากาศ
โอ้ย
ส่วนท่า idle ก็คือท่าปกติของมันเนาะชายเกิลแต่มันมี2 idle แน่อ๋อ idle 2คือส่ายหัวชายเกิลแล้วเราดูท่าเตะกันบ้างดีกว่าอาจ้า
ไปนะ โอ้
หัวหลอดไฟจราจรหรือเปรตหัวนกแก้วกันเนี่ย ดูท่าเตะ2ดีกว่า โอ้โห้
โอ
นี่มันจระเข้ฟาดหางชายเกิลจะว่าจะปั๊บปั๊บปั๊บหรือเขาจะกำลังเต้นบัลเล่อยู่เนี่ย
ย
ทุกคนคิดว่าเปรตหัวหลอดไฟจราจรเต้นบัลเล่อยู่หรือเปล่าครับทีดีดีดีทีดีดีดีทีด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 ีชัวร์เลย ต่อไปเป็นท่า range ก็คือท่าระยะไกลนะครับ ท่านี้เนี่ยเราเห็นว่ามันสะบัดหัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการพ่นแสงว่าไปอะโอ้เด้อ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 อาจารย์
อ๋อ โห เลยน่ะ
เหมือนเขากำลังร้องเพลงร็อกว้า ไม่ใช่นะเขากำลังยิงเลเซอร์ไปครับ เราจินตนาการว่าเป็นเลเซอร์ไปจุ๊บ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 ท่าวิ่งเนาะชายเกิล
โอ้ ย โอ้ โอ้โอ้
วิ่งตลกอ่ะชายเกิลดูสิแล้วทำไมวันนี้เรามารวมกันในร่างเดียวอ่ะชายเกิล อยู่ๆก็ตื่นมารวมเป็นร่างเดียวเลยอะงงไปหมดเลยอะสงสัยด็อกเตอร์จับเราทดลองอีกแล้ว
นั่นสิ
สงสัยเราต้องไปบุกรังของด็อกเตอร์แล้วก็ทำลายล้างบ้างแล้วนะ ไม่งั้นด็อกเตอร์จะได้ใจนะ
แต่ฉันว่านะกว่าจะหาบ้านด็อกเตอร์เจอคงยากมากอะเพราะมันกระจายทั่วเมืองไปหมดแล้วนะบันนี่
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นชายเกิลแต่ว่าเราไปดูท่าต่อไปดีกว่า อันนี้คือวิ่งอะไรวิ่งแบบหาของเหรอ
อันนี้คือวิ่งแบบวิ่งเร็วแน่เลยนะบันนี่ดูสิ
อ๋อ ยกมือไปข้างหน้าเนาะเราไปดูท่า swing single ดีกว่าครับเหวี่ยงแบบครั้งเดียวต่อไปเราไปดูสวิง2บ้าง
ตบข้างเดียว
อันนั้นแน่
เปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้างนั่นเอง
ข้างซ้ายเสร็จแล้วก็ข้างขวา
ใช่ งั้นเราไปดูท่าสุดท้ายครับ เดินธรรมดาโอเค
จ้าใช่ไหม
ตอนนี้เราก็เห็นการเคลื่อนไหวของมันกันไปหมดแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ดูว่าเลือดมันเป็นอย่างไร โอ้ยตัวนี้กลิ่นเหม็นมากเลยจ้าโอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ว้าย บันนี่จามอ่ะ
ฉันว่าเป็ดมันต้องเน่ามากแน่ๆเลยเพราะมันเป็นเป็ดไงบันนี
โอ้ยก่ลิ่นแรงมาก <laughs> ชายเกิลแต่ว่าตัวมันแวววาวนะ มันไม่เหมือนเปรตหัวลำโพงตัวอื่นที่เป็นตัวธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูเปรตหัวลำโพงตัวเทียบกัน โอ้ยตัวนี้พื้นผิวมันขรุขระเนาะชายเกิลเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยแถมมีเสียงด้วย
นี่เธอต้องเอาเป็ดหัวลำโพงตัวเก่าอีกตัวมาเทียบด้วยแล้วแหละ
อุ้ยตอนนี้เราดูเลือดมันไม่ได้แล้วชายเกิลมันมีปัญหา งั้นไม่เป็นไรครับ เรามาดูกันว่า2ตัวเนี่ยเวลาสู้กันแล้วตัวไหนจะชนะดีกว่า เปรตหัวลำโพงตัวธรรมดาที่ไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> กับเปรตหัวหลอดไฟจราจรโอ้โหมันไม่สู้กันนะครับ
ว่ามันต้องเป็นพวกเดียวกันแน่ๆเลยนะ
ใช่ ดูสิเราลองเอาตัวอื่นมาให้มันสู้ไหม
ก็ดีนะบันนี่
ลองโทมัส the Train เปล่า เรามาดูกัน นี่ลงมาตรงนี้เลยอ้าวเอาแล้วกลายร่างแล้วสู้กันแล้ว
ว้ายนั่นไง
โอ้โหดูสิ
อุ้ยตอนนี้เป็นอุ้ย
อุ้ยเปรตหัวลำโพงมันเป็นพวกเดียวกัน
โอ้ ย ใช่บันนี่มันลุมโดนลุม
ว้ายโทมัสเทรนตายเลยอุ้ยโหดมาก2ตัวนี้แต่ว่าเราไม่ได้นะเราวันนี้เรารีวิวแค่ตัวนี้
ใช่มันไม่สูสีเลยเมื่อกี้มันโดนลุมน่ะ
ใช่อะโทมัสเทรน ดูสิโอ้ยโทมัสเทรนโดนยิง
ตอนโทมัสเดอะเทรนยังไม่เป็นสไปเดอร์
ใช่
มันก็ยังไม่สู้นะ
มันไม่อยากสู้อ่ะดูสิอันนี้โอ้ยจระเข้ฟาดหางไปเมื่อกี้นั่นตบแล้วโอ้ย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 จระเข้ฟาดหางจระเข้ฟาดหาง
มาแล้ว มาแล้วโอ้ย หัวแมงมุมที่จะหลุดแล้วหุ้ยกระเด็นเลยน่ะ
ว้ายโดนโอ้ยโดนกระเด็นตกน้ำเลย
เฮ้ย
โทมัสเทรนยังไงครับชายก็ได้ยินเสียงชอบไหม
โอ
ปั๊บปั๊บเราไปดูมันตู้กันในน้ำดีกว่าโอ้โหเลือดกระเด็นกระดอนเต็มน้ำเลยชายเกิลดูสิ
้ย โอ้ยฟาดอีกแล้ว
อุ้ยจระเข้ฟาดหางอีกแล้วเรามาดูกันว่า2ตัวนี้ก็จะชนะนะครับ
โอ้ยใครจะเป็นผู้อยู่รอด
โอ้โห โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้โหโหดมากเลยโอ้ยยิงโอ้
โอ้ รัวรัวรัวเลย
โอ้ยอุ้ยเอ้า
ไม่รอดนะทุกคน
โอ้โหโทมัสเทรนโดนโลกตายพ่นลำแสงไปโทมัสเทรนโดนตีกับทรายตรงนี้ตายเลยอะถือว่าตัวนี้โหดมากเลยเนาะ
โหดมากทั้งเตะทั้งต่อยแถมมีเลเซอร์อีกต่างหากอะ
ใช่ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวใหม่กันเลยดีกว่านะครับ Strength New Life Form นะครับตัวนี้เหมือนแมงกะพรุนเลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราลองให้มันสู้กับเปรตหัวหลอดไฟจราจรของเราดีกว่า
โอ้โหนี่ทีมปล่อยลำแสงเหมือนกัน
โอ้ยดูซิตัวไหนจะชนะ ปล่อยลำแสงเหมือนกันนะครับศึกนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับโอ้โห
โอ้ยดูดิ ย
โอ้นั่นแน่แน่ว่าปล่อยแสงเหมือนกันนะครับ
เฮ้ย อุ้ยฉันว่าคู่นี้มันมากเลยอะ
ใช่คู่นี้มันมากครับ อันนั้นแน่แน่แน่ชักกระตุกชักกระตุก
เว้ ย
โอ้โหชาร์จพลังครับโอ้ยโดนต่อย โอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหย ใช่เปรตหัวลำโพงเข้าไม่ถึงเลยนะเปรตหัวไฟจราจรเนี่ย
ใช่ ไฟจราจรเข้าไม่ถึงเลยครับโอ้โหตบไปตบมาครับเป็นยังไงครับนั่นในพ่นแสงโอ้ยต่างคนต่างพ่นครับปั๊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 บ
เฮ้ย เว้ย โอ้ยทุกคนว่าตัวไหนจะรอดน่ะ
โอ้กระเด็น
คอมเมนต์บอกใช้เข้ากับบันนี่ด้วยนะ
ใช่บันนี่กับชายเกิลไม่รู้นะครับเผื่อน้องๆทุกคนไปดูช่องคนอื่นมาบ้างแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะโอ้ย
โอ้ย แต่ชายตอนนี้ชายก็ขอเชียร์ปากกระเบน
โอ้ยเจ้าปากกระเบนยังไง
บันนี่เชียร์ตัวไหน
มันเข้าใกล้ไม่ได้เลยชายเกิลดูสิ
โอ้ยบันนี่เธอต้องเลือกข้างบ้างแล้วแหละ
บันนี่ขอจราจรแล้วกันเหมือนตัวนี้มันมีพลัง barrier ป้องกันตัวเองอยู่
โอ
โอ้เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับพ่นไฟใส่แล้วครับตอนนี้
้ เอ้ยลอยลอยลอยดูดิบันนี่
อุ้ยมันเข้าใกล้ไม่ได้ยิงด้วยชายเกิลดูสิชาร์จพลังครับยิง
โอ้ย
โอ้ชาร์จอีกแล้วตัวนี้สูสีแน่นอนครับเพราะว่ายิงไม่โดน
ไปเลย
ยังไงล่ะครับทุกคนนี่ต่อยแล้วครับตบต่อยตบต่อยน่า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 
เอ้ย เออรัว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 
อุ้ยรัวๆ กระทืบใส่
โอ้ยมันมาก
นี่ยิงลำแสงใส่ปั๊บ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 อุ้ยขอโทษด้วยทุกคนเราดูเลือดไม่ได้เลยนะครับตอนนี้
โอ้ยกระเด็นมาในน้ำอีกแล้วน่ะ
โดนกระเด็นกระเด็น ตอนนี้ผู้ท้าชิงของเรานะครับขับไล่เปรตหัวหลอดไฟจราจรตกน้ำอย่ามาตรงนี้สิ อย่ามาทางนี้
อย่าผิดเป้าหมายสิ
ใช่อ่ะไปใกล้ๆเลย
เอ
นี่ยิง้ต่อปั๊บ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 
ยจัดไปจัดไป
สูสีนะชายเกิลนะโอ้โหยิงกันไม่ตายเลยอ่ะ
ใช่มันเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมากนะบันนี่
ใช่ยาวนานจนเบื่อเลยนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรเราขอดูจนให้จบเลย
โอ้ย
เตะ
เฮ้ยเราต้องปล่อยให้มันสู้กันจนรู้ผลการตัดสินแล้วแหละโอ
นี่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  โอ้ยมันลอยมันเหาะ
้
โอ้ย
โอ้ย
อ้าวดูซิตอนนี้ยังไงครับรู้สึกว่าเจ้าหัวแมงกะพรุนเนี่ยเริ่มโกรธแล้วนะ
โอ้ ใช
โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะหน้าเอาไงครับ
่ ฉันว่ามันน่าจะแบบขั้นสุดของมันแล้วน่ะ
ไม่สู้แล้วเหรออ่ะไปอยู่ใกล้ๆเลย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตบโดนตบ
โอ้ เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
ลอยแล้วครับลอยแล้วครับแมงกะพรุนนี่แน่ปลากระเบน
ปลากระเบน แมงกะพรุนปลากระเบน
แมงกะพรุนปลากระเบน
เฮ้ย
วายโอ้โหสูสีมากครับ
โอ้ยใครจะชนะกันแน่เนี่ย
ใช่โอ้ถ้าเป็นลักษณะนี้บันนี่ขอตัดสินเลยได้ไหม
ว่ายังไงตัวไหนหรอ
ว่าเปรตหัวลำโพงไม่มีทางชนะหรอกครับเพราะว่ามันเข้าไปโจมตีใกล้ๆไม่ได้
เฮ้ยฉันก็ว่างั้นแหละ
ใช่ไหม เวลามันจะยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะเนี่ยโอ้โห
โอ้ยปล่อยใส่รัวๆน่ะ
เอาแล้วครับพ่นไฟ ใช่โอ้โหเราดูเลือดไม่ได้เลยแจ็คเกิลตอนนี้ ตัวนี้คงเจ็บน่าดูเลย
โอ้ยฉันว่ามันคง <laughs> กระอักข้างในแล้วแหละบันนี่
โอ้ยดูอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ย เอาแล้วครับ ใช่นี่เอาไปให้เขาตบเลย
โอ้ ทั้งตบทั้งต่อยทั้งเตะทำไมนิ่งขนาดนั้นล่ะ
น่าโอ้ นิ่งแล้วครับหันหลังใส่
ปลากระเบน
โอเค
เอ้ยมันรวมพลังอยู่โอ้
ยิงลำแสงใส่ โอ้โห
โดนไปรัวๆอีก
โดนเต็มรัวๆเลย
โอ้ยเข้าข้างหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟาด
เอาแล้วเอาแล้วเข้าข้างหลังครับโอ้ยจระเข้ฟาดหาง ยังไงครับนั่นไง นั่นไง
อุ้ย
นั่นไงโอ้โห
โอ้ยกระโดดอีกแล้ว
สนุกมากโอ้ยกระโดดอีกแล้วโอ้กระเด็นงั้นบันนี่ขอว่าจากการโจมตีเนี่ยโอ้พ่นใส่ชายเกิลคิดว่าใครจะชนะสูสีเลยนะ
อี โอ้โห สูสีจริงๆน่ะ
ให้สูสีกันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะเราไม่มีเครื่องมือวัดเลือดของเขานะ
วันนี้มันอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะทุกคน
ใช่แล้วบันนี่กับชายเกิลโดนจับรวมร่างกันด้วยอ่ะ
ใช่ชายก็ว่า
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องเป็นเหตุผลนี้แน่ๆเลยอะที่ทำให้ชายเกิลกับบันนี่ใช้เครื่องมืออะไรไม่ค่อยได้เลยนะวันนี้
จริง งงไปหมดเลยอ่ะโอ้โหให้ตายเถอะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่แล้วเป็นยังไงเอ๊ะ
เอ๊ะเสียง
บันนี่ เสียงฉันไง
เอ้ยก็ยังเป็นมันนี่โอ้ยเราตีกันอยู่ในหัวอีกแล้วเนี่ยโอ้ยสับสนสับสนสับสน่
ใช่ใช่ใช
งงไปหมดเลยอ่ะที่เราก็เป็นอย่างนี้นะไอ้มือเท้าไม่มีไอ้ยังไงเนี่ยงงไปหมดเลยอ่ะ
โห
โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปแก้กันก่อนขอแยกร่างก่อนดีกว่า
ใช่
ไม่ชอบเลยแบบนี้
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันฉันไม่อยากให้เธอมาอยู่ในร่างฉันเลยนะบันนี่
ใช่ใครอยากให้บันนี่กับชายเกิลแยกร่างเหมือนปกติ กดไลค์กันเข้ามาด้วยนะให้ถึง 2,500 ไลค์ไปเลยสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนแต่ที่รู้เปรตหัวหลอดไฟจราจรโหดมากโหดกว่าตัวโทมัสอีก
ใช่เลย
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า
บายบายทุกคน
Mind&Nat.